ฮะฮะสถานะหัวใจ
ครับ
ตอนเดี๋ยวนะขออนุญาตก่อนถ้าตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ต้องตอบนะคะโอเคตอบไม่ได้ก็ต้องตอบนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
สถานะหัวใจตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะคุณเข้มค่ะ
ครับผมสดชื่นดีฮะ
ไม่เอาอ่ะ มันเป็นกลางไปใช่ไหมคะไม่ อะไรนะ
<laughs>
อุ้ยทำไมหน้าแดงก็คุณ
ครับ สถานะตอนนี้หูแดงมากครับผม
อุ้ยหน้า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 คุณคุณเข้มแดงนะคะ
ฮะฮะ
นะสถานะหัวใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆครับ เรา แม่อยากตอบอย่างที่ใจเราอยากตอบมากเลย แต่
นี่ตอบไปเถอะไม่มีใครไลฟ์สดเลย
อืม ครับผม
เอาไลฟ์ไลฟ์ทุกกล้องโอเคโอเค
<laughs> ครับไว้ไว้ไว้นัดกันมาตอบพร้อมๆกันครับอัปเดตกัน
อ่ะ อัปเดตไปอัปเดตแล้วกันอัปเดตแล้วกันรออัปเดตอ่ะเข้มค่ะเวลา